หลังจากที่ไปพ้อกันอยู่ในรายการนะครับ ซุปเปอร์เทน วันนี้มาพ้อกันบนเวทีสาวน้อยเพชรแพงกับ
สวัสดีค่ะ เอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟซีพี่อุ๋งอิ๋ง และเอฟซีน้องโซเฟียนะคะ มื้อนี้กะถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆ ที่เฮาได้เบิ่งแล้วเนาะค่ะ ว่าน้องโซเฟียกับพี่อุ๋งอิ๋งได้มาร้องเพลงบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตามความฝันของน้องโซเฟียว่าสักมื้อหนึ่งขอได้มีโอกาสฮ้องเพลงบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง เคียงคู่เคียงข้างกับพี่อุ๋งอิ๋ง ถึงแม้จะฝนตกแต่ว่าก็บ่ได้เป็นอุปสรรคของความน่ารัก ของความเป็นตาฮักเป็นตาแพงของน้องโซเฟียกับพี่อุ๋งอิ๋ง แม้แต่สักนิดเลยเนาะค่ะ แต่คิดว่าในโอกาสข้างหน้า เฮาก็จะได้เห็นความน่ารักของน้องโซเฟียในการแสดงแบบเต็มรูปแบบ แค่นี้ก็เฮ็ดให้เฮาได้นะ อันก็ชื่นชุ่มฉ่ำหัวใจไปกับสายฝนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา เฮาก็มาเบิ่งแล้วก็มีความรู้สึกว่าเด็กน้อยเนาะค่ะ คู่มื้อนี้เขาจะเป็นเพิ่นพากันเก่ง 11 ปี 16 ปี แล้วก็น้องหยังก็ลำเพลินอีก 6 ปี รวมอายุแล้วสามคน บ่ท่อบอสโจผู้เดียวเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เว้าหยอกเล่นเนาะค่ะพี่น้อง เอา พวกเฮามาชมความน่ารักของน้องๆ เนาะค่ะ คุณครูแมวเหมียวก็ขอขอบคุณสุผู้สุคนจ้า
บอกตามความฝัน พร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักสุนเก็บผ้าเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝันมาจบอยู่หลัง เหมือนฟ้าบันดาล พาฝันเป่ารถมาส่ง ไม่ได้พบพ่อกับพ่อผู้หัวหน้าวง ดีใจยืนงงรอหัวหน้าวงนำเฮาลงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหล่าหมอลำพอร้องได้บ่ มาพ่อว่าสิแม่ตาเด็กน้อยตาดำๆ เฮียนร้องเฮียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลางเทื่อมีเอฟซีนำเขา
หอบฝันมาหลังฮ้านครับ
ลองได้ ซ่อยกันร้องเด้อค่ะเด้อ ร้องกันนะคะ
ความฝันจอบอยู่หลัง
เหมือนฟ้า พาฝันเหมารถมาส่ง ได้พบพ่อกับพ่อหัวหน้าวง ดีใจยืนงง เพราะหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหล่าหมอลำ พอร้องได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอ แต่ว่าบ่เก่งคือลาง บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆ ที่เรียนร้องเรียนฟ้อนกลอนลำ เพิ่นว่าลางเทื่อมีเอฟซีนำเขา กราบลงกราบลงกราบ มาลัง
สวดสวดครับพี่น้อง
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณพี่น้องทางออนไลน์นำนะครับ อุ๋งอิ๋ง พอเจอน้องโซเฟียวันแรก เจอครั้งแรกรู้สึกจังได๋ลูก
ถืกชะตานำน้องและเอ็นดูน้องค่ะ
<laughs> นะครับ พี่อุ๋งอิ๋งวัย 16 ปี
แม่น
นะครับ น้องโซเฟียเจอพี่อุ๋งอิ๋งครั้งแรกเป็นไงลูก
ก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็คิดว่าพี่เขาเป็นคนที่ใจดีมากๆ เลยค่ะ
โอ้ย น้องลำเพลิน พอเจอพ่อโจครั้งแรกเป็นอย่างไรครับ น้องลำเพลิน งงกับคำถาม ตื่นเต้นไหมลูก เจอพี่โซเฟียกับพี่อุ๋งอิ๋งวันนี้ ตื่นเต้นไหม โอ้ มันพอมันคือปากปลาแดกใช่ปะ เอาพี่น้องครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ วันนี้น้องโซเฟียฝากพี่น้องสนับสนุนนำนะครับ ศิลปินอายุส่ำนี้วัยส่ำนี้เนาะนะครับ ทั้งสองทั้งสามคนนั่นละ เด็กในวันนี้อาจจะเป็นต้นกล้าในวันนี้ อาจจะเป็นศิลปินนะครับ ที่สร้างชื่อเสียงนะครับ อนาคตวันข้างหน้า จะได้ก็ฝากไว้ เอ้า น้องโซเฟียสักสองผลงานเพลงเนาะ เฮาก็สิมาม่วนนำกันอยู่นี่เนาะลูกเนาะ
ค่ะ
เออ